สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลองไลฟ์สดครั้งแรกในการวาดรูปก่อนนอนนะคะปีใหม่ เริ่มอะไรใหม่ๆลองดู นี่ครูขวัญจะ ลองใช้สี อันนี้นะคะ Oil Pastel แนววันนี้ก็จะเป็นแนว Abstract เป็นการ Therapy ก่อนนอนนะคะ เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใคร เห็นคลิปนี้ไลฟ์สดวันนี้แล้ว อยากจะลอง ทำดูก่อนนอนบ้าง จะได้ผ่อนคลายนะคะทิ้งความเครียด ระหว่างวันนะคะ ออกไป เวลาทำ ก็ จิตใจก็จดจ่อกับการลาก การวาด สีลงไปการเคลื่อนไหว นะคะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรก็แค่ ลงไปใจก็เบิกบานตาม การเคลื่อนไหว ส่วนสีก็ แล้วแต่เลยนะคะ ส่วนขวัญก็ใช้ ความรู้สึกว่า เหมือนเราเอาสีมา เต้นรำกันนะคะก็ สีไหนอยากจะเต้นรำไปพร้อมๆกันก็ เราก็ เลือกสีนั้น มาเกลี่ยสีนะคะเกลี่ยสีให้ เข้ากัน สีอันนี้จะนุ่มมากยี่ห้อนี้จะ นุ่มมากเลยนะคะ Paul Rubens ก็ สนุกตรงที่ว่ามันสามารถที่จะ ใช้นิ้วเราเนี่ย เกลี่ยสีให้ ผสมกันได้นะคะ เนื้อสีก็ค่อนข้างนุ่ม แล้วก็ไม่ค่อยเลอะเทอะมากเท่าไหร่ ส่วนกลิ่น ก็ไม่มีแทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะก็ ยี่ห้อนี้ถ้าตอนเด็กๆเราเจอก่อนนี่จะเฟี้ยวฟ้าวมาก เราเพิ่งมาเจอตอนโตนะคะ สนุก เหมือนเรากลับไปเป็นเด็กครั้ง อันนี้จะเห็นเกลี่ยให้ดูนะคะมันจะ นุ่มมากว่าสีสวยด้วย ตอนนี้จะพยายาม ต่อเส้นให้มีความหลากหลาย ในหนึ่งเส้นนะคะ พยายามผสมให้มีสี หลากหลาย แล้วก็ใช้ การเกลี่ยเหมือนเดิม พอมีไลฟ์สดแล้วมีคนดูแล้ว รู้สึก ตื่นเต้นนิดนึงไม่ค่อย มีความเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ลอง เกลี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็น องค์ประกอบ ของเส้นของเชฟฟอร์มที่เป็น อิสระรูปทรงที่อิสระนะคะ ง่ายๆเลย สังเกตมันไม่ได้เอาความ perfect หรือความสวยงามเป็นที่ตั้งเลยนะคะ แค่ผ่อนคลายแล้วก็ทำไป มันดีมากสำหรับคนที่ กลัวว่าจะทำงานสวยไม่สวย อันนี้ไม่ต้องคาดหวังอะไรเลยนะคะ แค่ลงมือแล้วทำลงไป แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไร มีความสุขกับปัจจุบันในการเคลื่อนไหวมือ ก็เป็นการ meditation อย่างหนึ่ง เหมือนกัน ตอนทำก็ไม่ได้ดูหรอกค่ะว่าใครมี feedback อะไรบ้าง เพราะว่า ตามองที่งานศิลปะนี้นะ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งเอาไว้ได้เลย จะพยายาม ทำทุกวัน ถ้ามีเวลาว่างหลังจากทำอาหารเนาะ เพราะว่า3 ทุ่มเป็นเวลาเข้านอนแล้ว เป็นเด็กอนามัยมาก3 ทุ่มต้องเข้านอน นั้น หลังจากนั้นเราก็พยายามใช้ นิ้วมือค่ะ หมุนถู ระหว่างที่เราใช้มือถูเนี่ยก็คือเป็น ใช้การสัมผัส เป็นหลักเนาะ มือก็จะรู้สึกในการเคลื่อนไหวเนาะ คราวนี้มันก็สีที่เราลงไปก็ ค่อนข้างที่จะผสมกันได้ลงตัวแล้ว หมุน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  หมุนหมุนหมุน พยายาม เหมือนการเคลื่อนไหว สีก็ เต้นรำกันเป็นวงกลมนะคะ ล้อมรอบเรียบร้อย ข้อดีก็คือเกลี่ยได้ง่าย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะหาสีทองนิดนึง อันนี้ไม่ได้คิดเลยนะ ภาพมันก็จะออกมา โดยไม่ได้วางแผนอะไรทั้งสิ้น เนี่ยการผิดพลาดไม่เป็นไร มัน เวลาสอนเด็กก็จะบอกเด็กเสมอนะคะว่า ผิดพลาดก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถแก้ได้ ยิ่งเป็นความท้าทายของเราเลยว่า ถ้าเกิดปัญหาแล้วเราจะแก้ไงให้มัน สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าให้มันดูดีนะ ใช้เกลี่ย สีก็จะเข้มขึ้นละ พยายามจะเพิ่มน้ำหนัก ส่วนใหญ่งานสไตล์ก็เป็นแนว abstract impressionist การสื่ออารมณ์ออกมาผ่าน สีโดยตรง โอเค ส่วนอันนี้ เราจะทำการ เพิ่ม องค์ประกอบ เราน่าจะเตรียมหาเปิดเพลง Art Therapy Song ให้จะได้ไม่เหงาเวลาคนดูนะคะ วันนี้ก็ เอาเสียงพากย์สดๆไปก่อน นี่ไม่ได้ เตรียมบอกไว้เลยนะคะ แล้วแต่อารมณ์ ศิลปินล้วนๆว่า เราอยู่อยากไลฟ์ ว่า น่าจะเสร็จแล้วนะคะ ก็ ประมาณนี้ โอ้ยเพิ่งเห็นว่ามีคนมาดูเต็มเลย อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ที่วันนี้ วาดภาพก่อนนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองติดตามนะคะ ว่าจะวาดอะไรกันต่อไปเนาะ Good night นะคะทุกคน Good night ค่ะ